สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการเตรียมตัวสอบบาลีสนามหลวง อันดับแรกเช็ครายชื่อเข้าสอบและที่นั่งสอบ และควรไปก่อนเวลานะคะ ตอนเข้าสอบเนี่ย เราก็จะมีบัตรประจำวันหน้าตาแบบนี้ จะได้รับแค่วันแรกเท่านั้น วันที่ 2 อย่าลืมเตรียมมานะคะ เขียนบัตรประจำวันเหมือนในใบที่ได้มาเลย การตีเส้นกระดาษคำตอบให้ใช้ปากกาสีน้ำเงิน ไม่ใช้ปากกาสีแดง หัวกระดาษคำตอบเนี่ย ก็จะเขียนเหมือนกับในข้อสอบเลยค่ะ คัดลอกไปได้เลย วันนี้เอาข้อสอบจริงของตัวเองตอนปี 66 มาเลย เขียนเสร็จแล้วก็ตีเส้น เขียนแปลโดยพยัญชนะ ขีดเส้นใต้ เขียนข้อ 1 และเขียนแปลได้เลยค่ะ สมมุติว่าเสร็จแล้ว เราก็ใช้ปากกาน้ำเงินขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 เขียนคำว่าแปลโดยอรรถ ขีดเส้นใต้ เขียนเลขข้อ แล้วก็แปล ทำเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ได้เลย ส่งข้อสอบแล้วอย่าลืมเซ็นชื่อนะคะ